ถึงแล้วไร่ชา ฉุยฟง โอ้สวยมากเลย
สวัสดีค่ะทริปนี้ Rungfa พาเที่ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไร่ชาฉุยฟงนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายยอดฮิตเที่ยวเชียงรายจะต้องแวะมาเที่ยวที่ไร่ฉุยฟงนะคะ คือไร่ชาเป็นที่แหล่งผลิตชาคุณภาพของชาไทยเลยนะคะ ของคนไทยที่มีพื้นที่มากกว่าพันไร่นะคะ ที่โอบล้อมรอบไปด้วยชาฉุยฟงนะคะ ที่เขียวขจีไกลสุดลูกหูลูกตานะคะ นอกจากจะเป็นที่เที่ยวเชียงรายนะคะ ที่ต้องห้ามพลาดแล้วยังเป็นคาเฟ่ร้านอาหารและที่พักที่มีมาบริการนักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับชาฉุยฟง ให้ทุกท่านได้ชื่นชมบรรยากาศของไร่ชาได้อย่างเต็มที่นะคะ ที่ไร่ของเรานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับชาเขียว ชาอูหลง เค้กชาเขียวและผลิตภัณฑ์ต่างๆของไร่ชาฉุยฟงนะคะ ให้ทุกท่านได้สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปเที่ยวไร่ชาฉุยฟงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำความรู้จักกับไร่ชาฉุยฟง แหล่งผลิตชาฉุยฟงคุณภาพดีของคนไทยกันก่อนเลยนะจ๊ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ไร่ชาฉุยฟงเนาะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเนาะ ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆเลยประมาณสักเก้าโมงเช้านะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยมาก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ ขอบอกเนาะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูไร่ชากันดีกว่า ไปกันเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะไร่ชาฉุยฟง ขอบอกเลยนะว่าบรรยากาศดีวิวหลักล้านเลยนะ ขอบอก
หลังจากที่เราชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างชานะคะสรรพคุณใบชานั้นจะช่วยให้สรรพคุณยาจะช่วยบำรุงสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะคะ ว่าควรกินใบชาแบบไหนถึงจะอร่อยนะคะ และยังผ่อนคลายใจด้วยบรรยากาศบริเวณล้อมรอบที่ล้อมรอบไปด้วย ไร่ชาที่เขียวขจีนะคะทำให้จิตใจทุกท่านผ่อนคลายไปกับธรรมชาติของไร่ชาฉุยฟงอีกด้วยนะจ๊ะ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดอาหารเครื่องดื่มใบชาที่พร้อมกับวิวที่ผ่อนคลายก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ
วันนี้เป็นวันจันทร์นะก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆมากๆเลย บรรยากาศก็ดีนะช่วงนี้ก็ประมาณสัก เกือบสิบโมงละบรรยากาศเย็นสบายนะไม่ร้อนเนาะ วิวก็สวยด้วยนะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากมายเนาะ
เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวดอยตุงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ